สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group จาก Cube Entertainment กันบ้างนะคะสำหรับวงที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือวง G-Idle นั่นเองนะคะสำหรับวง G-Idle เนี่ยพวกเธอก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดเลย โดยวง G-Idle เนี่ยนะคะ ปัจจุบันพวกเธอก็มีสมาชิกได้แก่ โซยอน มินนี่ มิยอน อูกี แล้วก็ชูฮวา นะคะ แต่ G-Idle ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกพูดถึงมากๆเนี่ยก็คงจะเป็นตอนที่หนึ่งในสมาชิก main dance ของวงอย่างซูจินเนี่ยได้ตัดสินใจออกจากวงนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยทำให้แฟนๆค่อนข้างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอสมควรเลย แต่ว่าวง G-Idle เนี่ยก็จะต้องเดินหน้าทำกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของ G-Idle อย่างมินนี่นั่นเองนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่ามินนี่เนี่ยก็เป็น member ชาวไทยนั่นเองสำหรับมินนี่แล้วเนี่ยนะคะ เธอก็เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เธอเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเป็น main vocal ของวงนะคะ เสียงร้องของมินนี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่แฟนๆเนี่ยมักจะชื่นชมในเสียงร้องของเธอสำหรับ G-Idle เนี่ยนะคะก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะในปี สองพันสิบแปด นั่นเอง หลังจากเดบิวต์เนี่ยก็ได้รับฉายานะคะว่าเป็น Monster Rookie หรือว่า Super Rookie นะคะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบ วันนะคะ ก็ทำให้ G-Idle เนี่ยได้ First Win นะคะ พวกเธอเนี่ยต่างเป็นที่ยอมรับในการเป็นในการ produce เพลงเองนะคะ เพราะว่าสมาชิกในวงเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการแต่งเพลง การออกแบบท่าเต้นต่างๆ และล่าสุดเนี่ยเหมือนว่ามินนี่นะคะเพิ่งจะมีการพูดถึงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยได้ไปแสดงโชว์นะคะในงาน แล้วก็มีการแบบว่าแสดงร่วมกันนะคะกับเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆ โดย stage นี้เนี่ยนะคะก็มีสี่สาวที่ถือได้ว่าได้รับความนิยมมากๆนะคะ แล้วก็ได้รับการพูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะ มาร่วมแสดงด้วยกันก็ได้แก่มินนี่นะคะจาก G-Idle นะคะไอซาจาก เซซี แล้วก็รยูจินจาก อิจี นะคะ รวมทั้งอีแชยอนนะคะ อดีตสมาชิกไอจือวอน แล้วอีแชยอนเนี่ยก็เพิ่งได้รับความนิยมจากการเข้าร่วมเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันนักเต้นจาก Street Woman Fighter นั่นเองนะคะ โดยใน stage นี้เนี่ยนะคะก็ได้แสดงในเพลง Fiction นะคะของรุ่นพี่วง Beast นั่นเองนะคะ เป็นเพลงที่แบบว่าได้เอากลับมาแสดงใหม่ พวกเธอทั้งสี่คนเนี่ยก็สามารถทำโชว์ออกมาได้ดี และแต่ละคนเนี่ยนะคะก็มีความเข้ากันมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมพวกเธอ และมินนี่เองเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นต่างชาติคนเดียวในโชว์นี้ด้วย แต่ว่าหลังจากคลิปนี้เนี่ยนะคะได้มีการเผยแพร่ออกมา แฟนๆเนี่ยนะคะก็มองว่าคลิป fancam ของมินนี่เนี่ยส่วนมากนะคะแฟนๆที่มาคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นแฟนเกาหลีซะส่วนใหญ่เลย แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างคอมเมนต์ชมในการแสดงของเธอ ทั้งเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่น แฟนๆเกาหลีเนี่ยก็ชื่นชอบมินนี่เยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะมีคอมเมนต์ไปในทางเอ็นดูในความสดใสน่ารัก แล้วก็ความสามารถของเธอ ถึงขนาดที่ว่าแฟนๆเนี่ยจะชอบเรียกมินนี่ว่าคิมมินนี่เลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความเป็นคนเกาหลีมากๆเลย และ stage นี้นะคะแฟนๆเนี่ยก็มองว่าเสียงร้องของพวกเธอเนี่ยเข้ากันมากเลยทั้ง สี่ คน จนตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการแบบว่าพูดถึงนะคะในเรื่องของความนิยมของมินนี่ว่ากระแสความนิยมของเธอในเกาหลีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนมากหลายๆคนเนี่ยก็มองว่ากระแสของมินนี่ในเกาหลีเนี่ยก็ถือได้ว่าดีมากๆนะคะ มินนี่เนี่ยเริ่มมีกระแสตอนรายการ Queendom นะคะ เนื่องจากเสียงที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าวางตัวดีมากๆ สามารถพูดภาษาเกาหลีได้คล่องนะคะ แม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ ถือว่าเป็นแทกุกไลที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมในความสามารถของเธอนะคะ เธอเนี่ยก็มักจะมีกระแสพูดถึงอยู่ตลอดเลย ยิ่ง stage ที่ผ่านมานะคะในเพลง Fiction เนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับการพูดถึงนะคะ รวมทั้งก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นด้วย ทั้งเรื่องการร้องที่โดดเด่นแล้วก็ความ visual ของเธอ และเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่มีความสามารถรอบด้าน ที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันดีว่ามินนี่เนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะมาฝากผลงานที่ไทยอย่างเพลง Money Honey นะคะที่ได้มาร่วมงาน featuring กับศิลปินไทยนะคะอย่าง Fucking Hero นะคะแล้วก็ Your Boy ที เจ ก็ทำให้แบบว่าแฟนๆนะคะที่ติดตามมินนี่เนี่ยก็ได้ฟังเธอในเพลงไทยกันบ้าง เธอเนี่ยก็สามารถโชว์เสน่ห์นะคะ จนทำให้เพลงนี้เนี่ยก็โด่งดังมากๆเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึงมินนี่นะคะแห่ง G-Idle กัน ตอนนี้นะคะเหมือนว่าเธอเนี่ยก็ได้รับความนิยมที่เกาหลีมากๆเลยสำหรับแฟนๆนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกระแสของมินนี่ G-Idle นะคะในเกาหลีว่าเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ